ใครให้แกเข้ามาที่นี่
ลินแค่อยากพาอาม มาส่งพ่อเขาเป็นครั้งสุดท้าย
เหรอ แต่ฉันว่าแกมาที่นี่เนี่ย เพราะแกตั้งใจจะประกาศให้ทุกคนรู้มั้ง ว่าแกเป็นภรรยา เป็นคนที่ควรจะได้ทุกอย่างจากพี่ชายฉัน
ถ้าอามเข้ามาคนเดียวฉันไม่ว่า แต่แกไม่มีสิทธิ์เข้ามาเหยียบที่นี่
ทำไมลินถึงไม่มีสิทธิ์คะ ในเมื่อลินเป็นภรรยา ภรรยาก็ควรจะมาเคารพศพสามีไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ ภรรยาคนนั้นเป็นคนที่รักและซื่อสัตย์กับสามีตัวเอง ไม่ใช่ภรรยาที่ฆ่าสามีตัวเองอย่างแก
คุณย่าตบแม่ทำไมครับ
ก็เพราะว่าแม่อามอ่ะฆ่าเพราะอามมีลูก
คุณการ อย่าพูดแบบนี้แอมได้ยินได้ไหมคะ
กลัวลูกแล้วไม่ได้เหรอที่มีแม่เป็นฆาตกร
คุณการ ลินไม่ได้ทำ ต่อให้พูดยังไง คุณแม่กับคุณการก็คงไม่เชื่อ ลินคงห้ามความคิดไม่ได้หรอก ไปลูกอาม
อามนี่มาอยู่อาม
คุณ คุณจะทำอะไรอ่ะ
ไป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 
คุณไปอามเดี๋ยวนี้
ฟังอาม ฟังย่านะ
ฟังย่าอาม
พ่อเราตายไปแล้วและผู้หญิงคนนี้เป็นคนฆ่าพ่อของเรา
แม่ไม่ได้ทำลูกแม่ไม่ได้ทำอามมานี่อามมานี่ลูกอามออกมาหาแม่อามมานี่
ปล่อยอาม
คุณคนปล่อยอามนะคะที่ขอร้องคุณคนอะไรปล่อยอามมาปล่อยนะปล่อยอาม
รู้สึกยังไง เวลาที่มีคนมาพรากลูกไปจากแก ฉันกำลังทำให้แกรู้สึกเหมือนกับฉันไง
ลินไม่ได้ทำจริงๆคุณแม่ลินไม่ได้ทำ ใครทำนี่ไม่รู้แต่ลินไม่ได้ทำคุณแม่ค่ะนี่ขอร้อง คุณแม่ เอามาหาแม่เอามาหาแม่
แกฆ่าลูกฉัน แกฆ่าอาคราว ฉันจะเอาลูกชายแกไป แกจะต้องตายทั้งเป็น
ไม่
แกจะได้รู้ไงว่าความเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกไปมันเป็นยังไง
ลินไม่ได้ทำ ลินไม่ได้ทำอามานี่อามานี่
คุณเอลิน คุณคือผู้ต้องสงสัยในการเสียชีวิตของคุณอาคราวเราขอเชิญคุณไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจด้วยครับ
ไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ คุณแม่ค่ะคุณแม่ใจมูนั้นเนี่ยลินไม่ได้ทำคุณแม่ลินไม่ได้ทำจริงๆคุณแม่ ขอจะ แม่แกมันเป็นฆาตกร ไม่จริง ลินไม่ได้ทำ อย่าไปฟังลูกแม่ไม่ได้ทำ
แม่ ปล่อยแม่อา คุณแม่